สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้ พามานำเสนอ KUBOTA L1 นะครับ L1 22 เห็นถามกันมาเยอะเหลือเกิน รถตัดหญ้าที่มีดันหน้าด้วย อ่ะวันนี้พามานำเสนอนี่เลยครับ KUBOTA L1 Sunshine นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบไดเรกเกียร์ซัทเทิล22 แรงนะครับ มาพร้อมกับดันหน้า อ่ะดันหน้านี่ลูกค้ารถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาใช้งานน้อยมาก ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งดันหน้ามา ซื้อมารู้สึกว่าจะ200,000ติดดันหน้าไปอีก 30,000 กว่าบาท แต่วันนี้เรามานำเสนอในราคาถูกๆนะครับ ตัวรถบวกดันหน้าหางหลัง 159,000มีอะไรบ้างมาดูครับ ใบดันหน้านะครับ สภาพยังดีๆอยู่นะฮะ สียังไม่ลอกเลย ลอกไม่หมดเลยนะสี เครื่องยนต์3สูบนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อน นี่ฮะสีรถเป็นสีเดิมนะครับ รถนี้น่าจะสีเดิม ยางหน้าเป็น6ขอบ14ดอกเหลือเยอะนะครับ ดอกเหลือเยอะเลย ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวพาดูไมค์อีกทีนึงไม่แน่ใจไมค์ขึ้นไหมไมค์ขึ้นไหมครับนะ ไมค์ขึ้นนะฮะ 2,410 ชั่วโมง นี่เบาะ รถไม่ผุนะครับ ไม่มีผุ ยางหลังเป็น 9.5 ขอบ 24 มีเวทมาให้ด้วยนะครับคันนี้ มีเวทมาด้วย มีหลังคาให้เรียบร้อยหมดเลยครับ มาพร้อมกับ เครื่องตัดหญ้า1.10 เมตรนะครับ ขนาดเดียวกับตัวรถเลยนี่เทียบให้ดูนะ เห็นไหมครับ fitment ขนาดเดียวกับตัวรถเลย นี่ดูกาวนะครับ ดูรถ นี่ฮะ เห็นไหม รถสวยนะครับ กาวเดิมเลยเนี่ยโอ้โหสวยเลย มีหูลากเทเลอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะแค่โซ่ข้างเราเปลี่ยนไปให้ครับ ซ้ายขวาเลย ยางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะ โดยรวมแล้วรถน่าใช้ครับคันนี้สภาพดีมากเลย ยาง 9.5 24 อีกเช่นเคย นี่ฮะ 159,000เดี๋ยวลองให้ดู ลองหาง เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้ดูนะครับวันนี้ ยก วาง เดี๋ยวดูฝาข้าง ไม้ขึ้นนะครับ เด้งหน่อย ดูฝาข้างหน่อย ดูเครื่องครับเปิดดูเครื่องดูน้ำ ดูน้ำก่อน น้ำวนดีนะครับน้ำดีไม่ดัน นี่เครื่อง รี่ใหม่ กาวปั๊มน้ำเดิมๆเลย อ่ะ พาชม นี่ตาแป๊บนึงยกขึ้นแป๊บนึง ไดสตาร์ทยังเป็นสีทองอยู่เลย นะ เดี๋ยวคันนี้เราพาไปตัดหญ้าดูนะครับ รถ159,000นะครับคันนี้ ได้หางตัดหญ้าใหม่ด้วย ราคานี้ไม่แพงครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปตัดหญ้ากันก่อน เกียร์ท้ายนิ่มเงียบมากครับคันนี้ ไปขึ้นไปด้วยดิ เฮ้ยขึ้นไปด้วย ไป เอา ไป อ่ะเดี๋ยววันนี้พามาลองตัดหญ้านะครับ หญ้าก็จะประมาณนี้ คันนี้เป็นโฟวินนะครับ ไปนิ่มๆเลย ใครหาไปตัดหญ้าในสวนนะครับคันนี้เหมาะมาก มีด้านหน้ามาด้วย 159,000ครับคันนี้ราคาไม่แพง นี่ เพิ่มเกียร์ให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง ถ้าหญ้าไม่หนาวิ่งไวได้เลย เทคนิคการตัดหญ้าดีๆนะครับถ้าใครอยากให้ตัดหญ้าแบบไม่มีหินไม่มีอะไรนะฮะ ฝนใบมีดเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะโอ้โหแจ่มเลยอันนี้เดิมๆครับเราไม่ได้ฝนใบดันไม่ได้ฝนใบมีด จะต้องเปิดฝาให้ดีเราต้องเปิดฝาด้วยอันนี้เพื่อให้มันกระจายหญ้า ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้เปิดฝานะครับ เพราะว่าผมเดินถ่ายคลิปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวหญ้ามันจะกระเด็นมา ถ้าหญ้ามันเดี๋ยวพวกหินอะไรกระเด็นใส่เราอันตรายฮะ อันนี้คันนี้เป็นเกียร์ซัตเทิลนะครับ เดินหน้าถอยหลังในเกียร์เดียวกันเลย PTO การตัดหญ้ามีทั้งหมด4เกียร์นะครับเลือกเอาได้ตามความเหมาะสมเลย นี่ฮะใส่เกียร์ละ นี่เทคนิคการตัดหญ้าปล่อยให้เครื่องมันวิ่งแล้วก็วางลงฮะ จะตัดหญ้าได้ดีกว่าและก็ไม่หนักรถด้วย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับมือใหม่ผมเองก็ไม่ได้เก่งหรอกครับผม เราคนเราต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆ นี่ครับอันตรายหน่อยนะครับยืนอยู่ข้างหลังแต่ก็ นิดหน่อย มีหลังคาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ 159,000 ครับจัดส่งได้หมดนะครับทั่วประเทศเลย ก็ค่าขนส่งไงก็มาคุยกันครับหลังไมค์ หางตัดหญ้านี่เป็นของใหม่นะครับเราติดตั้งเติมน้ำมันหัวเกียร์ไปเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับปลดเกียร์อีกแล้ว ถ้าเกิดว่ามีที่แปลงใหญ่ๆก็ ยกหางตัดหญ้าขึ้นนิดนึงแล้วก็วนตัดได้เลยนะฮะ อันนี้เราลองให้ดูแบบง่ายๆนะครับเพราะที่พื้นที่บางทีมีจำกัดด้วย เร่งไม่เยอะนะครับคันนี้ สังเกตไปก็ไปกันนิ่มๆเพราะว่าหญ้ามันไม่ได้สูงมาก ท่านใดสนใจอยากจะมาทดลองตัดหญ้าหรือมาลองขับ อะไรเงี้ยมาดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ร้านเราตั้งอยู่หน้าตรงข้ามโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ ลองพิมพ์ค้นหาได้เลยโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา หรือทักไลน์มาครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้ง QR code ไว้ให้ นี่ครับถ้าหญ้าสวยๆตัดออกมาจะวางเป็นทิวสวยเลย เดี๋ยวตัดอีกรอบนึงก็พอ เพราะว่าเอาไว้ให้คันอื่นตัดด้วยมันมีพื้นที่อีกหลายแปลงที่เราจะต้องได้ตัดนะ นี่หญ้าเริ่มสูงแล้ว สูงท่วมรถก็ตัดได้ เทคนิคการตัดครับใส่เกียร์แล้วนะ ใส่เกียร์เสร็จปุ๊บ ใส่นี่อันนี้เป็นวางไปละ ปกติใส่เกียร์แล้วจะเดินหน้านิดนึงเพื่อให้ใบมีดหมุนคล่องแล้วก็วางตัดได้เลย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม เดินอยู่ข้างหลังดีกว่า เดินอยู่ข้างเดี๋ยวหินออก อันนี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกองไม้มั้งเนี่ย นี่ โอ้กองไม้ฮะกองไม้เก่า เนี่ยหญ้าท่วมๆรถก็ตัดได้นะครับเดี๋ยวผมให้ลองดู เดี๋ยวให้ถอยตัดก็ได้ อีตรงนี้ขอไปแค่กองไม้ได้ไหม ขอไปแค่กองไม้ได้ไหม ขอไปแค่กองไม้นะ ถอยเดี๋ยวถอยหลังตัดไง เนี่ยถอยหลังตัดเนี้ย เปิดนี่เลยถอยหลังตัดให้ดูหน่อย ค่อยๆไปนะเราไม่รู้มีไม้เปล่า นี่ฮะอันนี้เป็นการถอยหลังตัดหญ้านะครับ ใส่โฟด้วย โฟวิน หญ้ารกๆก็ตัดได้นะครับ อันนี้หญ้าท่วมรถเลย ต้องเดินให้ช้ากว่านี้นะครับเนื่องจากหญ้าหนา เสียงที่ท่านได้ยินอยู่เป็นเสียงกิ่งไม้นะฮะ นี่ฮะหญ้าท่วมๆรถนี้เลยตัดได้ เดินหน้าออกเลยอีกรอบนึง เดินหน้าตัดเลยอีกทีนึง เนี่ย ให้หางตัดหญ้าวิ่งซะหน่อยแล้วก็เดินไวไป ใส่เกียร์ไวฮะถ้าไวจัดก็ไม่ไหว ไวจัด ไวจัด โอเค เดี๋ยวพาไปตัดอีกแปลงนึง เดี๋ยวผมพาไปตัดอีกแปลงนึงครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวพูดส่งท้ายไปเลยดีกว่า เผื่อท่านใดเบื่อแล้ว ฝากหน่อยครับกับ KUBOTA L1 22 นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 4 วิน ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวรถดันหน้าหางหลังนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 159,000 บาท สนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ ติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0822388443 เบอร์ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ หรือไลน์ใครหาไม่เจอก็เบอร์นี้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอจริงๆท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวเรามี QR code ทิ้งไว้ให้ ราคานี้ท่านจะได้ตัวรถบวกหางตัดหญ้าแล้วก็ดันหน้านะครับอ่ะ สำหรับผมวันนี้ ขอลาไปก่อน แต่ท้ายคลิปมีส่งท้ายตัดหญ้าอีกนิดหน่อยครับผม มีหน่อยนึงครับผม เป็นพี่ร้านแกขายมอไซค์อยู่ร้านข้างๆกัน เดี๋ยวผมตัดหญ้าให้แกสักหน่อย เอ้ย เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าบ้านเขา อ้าวไป อันนี้ขยะจะเยอะฮะ เดินลงก่อน ขยะค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้ หลบก่อนหลบก่อน ขยะเยอะแล้วก็เดินช้าๆเอานะครับ เดินเร็วไม่ได้ ตัดได้หมดนะครับ ลุยตัดได้หมดถ้ารถไปได้ โอ้โหกระเด็นมาเฉียว อ่ะเดี๋ยวผมไม่ขอถ่ายต่อดีกว่า ขยะเยอะครับ อันตราย ฝากไว้นิดนึงครับ L1 คันนี้อ่ะสำหรับผมวันนี้ ไปละ ลากันด้วยคลิปส่งท้าย สวัสดีครับ